ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดีสีพาไปตามแนวทาง รัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยของ ปู่สอนพี่น้องนะครับรัฐบาลไทยของปู่สอนงวดประจำวันที่16ก็มีเป็นพยานหลักฐานในพี่น้อง ได้พิจารณากันอยู่พี่น้องนะครับมาเบิ่งย้อนหลังของปู่สอนพี่น้องของรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยปู่สอนนะครับเพิ่นวิ่งตัวใดลูดตัวใดพี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยปู่สอนวิ่งบนล่าง2กับ7พี่น้องนะครับจับคู่2 4 2 6 2 7 2 9 7 2 7 3 7 4และ79พี่น้องนะครับแนวทางเพิ่นจับคู่หลุดแต่ว่าวิ่ง2เพิ่นเข่าพี่น้องนะครับ แนวทางออก2 1นะครับพี่น้องเนาะ และสิพาไปตามแนวทางปู่สอนของงวดประจำวันที่1ธันวาคม2567เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องไปตามกันเลยพี่น้องรัฐบาลไทยเนาะเดี๋ยวใส่วันที่วันทางซะก่อนเนาะ วันที่1เด้อ วันที่1พี่น้องธันวาได้พี่น้องเด้อ ต่อข้อพี่น้องนะครับ25นะครับ67พี่น้องนะครับ2567รัฐบาลไทยพี่น้องนะครับรัฐบาลไทยเด้อ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยปู่สอนพี่น้องนะครับ เมื่อเบิ่งเพิ่นสิวิ่งหยังไห้พี่น้องนะครับจับคู่หยังไห้พี่น้องนะครับปู่สอนเนาะ รัฐบาลไทยเพิ่นก็บ่ธรรมดาพี่น้องมาดีอยู่เด้ วิ่งบนล่างนะครับ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่าง นะครับ วิ่งบนล่าง พี่น้องของปู่สอนเนาะ เพิ่นวิ่งบนล่างให้พี่น้องอีหยังนะครับเบิ่งกัน0 9นะครับ วิ่ง0กับ9พี่น้องพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานแนวทาง มีเขามีหลุดบ่ว่ากันเลยพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้พ่อใจดีเอามาให้เป็นแค่แนวทางพี่น้องนะครับ เป็นแค่แนวทางเด้อนะครับ ให้สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะพี่น้องเนาะ ของรัฐบาลไทยเฮาพี่น้องเฮาก็ต้องหนุนไทย รัฐบาลไทยนะพี่น้องเนาะนะครับ รัฐบาลไทยปู่สอนพี่น้องมาเบิ่งจับคู่พี่น้องจับคู่อะไรพี่น้องนะครับจับคู่0 5 0 6 0 7 0 8พี่น้องนะครับ นี่คือรัฐบาลไทยของปู่สอนจับคู่ให้พี่ให้น้องให้พี่น้องพิจารณาเอามักกะจัดขัดกะพาดบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีหลุดบ่ว่ากันได้พี่น้องเด้อนะครับแต่แนวทางของเพิ่นพี่น้องก็สิทราบดีรู้ดีกันแล้วล่ะปู่สอนนะครับมีชื่อเสียงเรียงนามทางลาวพัฒนาพี่น้องนะครับมีชื่อเสียงทางลาวพัฒนาเด้อให้พี่น้อง มาติดตามรัฐบาลไทยของเพิ่นคือกันพี่น้องรัฐบาลไทยของเพิ่นก็วิ่ง2มาดีอยู่เด้พี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยปู่สอนนะครับ ก็วิ่งดีอยู่เด้อล่ะพี่น้องนะครับ วิ่ง2ก็มา2อยู่ได้พี่น้องนะครับพี่น้องสิบ่ติดตามรัฐบาลไทยของเพิ่นแน่บ่พี่น้องนะครับ รัฐบาลไทยก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปู่ทองปู่มงคลปู่41ปู่อุดรและปู่สอนพี่น้อง มาดีแน่นอนพี่น้อง จัดเต็ม ทุกเม็ดแน่นอนพี่น้องเนาะสำหรับรัฐบาลไทยนะ พี่น้องครับลาวพัฒนาวันจันทร์เนี่ยงดออกเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นวันชาติลาว พี่น้องนะครับอย่าล่อนะวันจันทร์นะพี่น้องนะให้ตั้งจิตตั้งใจเอาใจใส่รัฐบาลไทยนี่พี่น้องนะครับเพราะว่าลาวพัฒนาหยุดการถ่ายทอดหยุดออกหวย ลาวพี่น้องนะครับเนาะให้มาใส่ใจรัฐบาลไทยกันพี่น้องลอตเตอรี่ อุดหนุนลอตเตอรี่กันพี่น้องนะครับ อุดหนุนลอตเตอรี่รัฐบาลไทยกันพี่น้องนะครับเนาะเพื่อ12ล้าน6ล้าน30ล้านรอเราอยู่พี่น้องปู่บอกว่า เงินล้านรอเราอยู่พี่น้องชุดที่2ของปู่สอนพี่น้องนะครับชุดที่2ของปู่สอนพี่น้องนะครับเนาะ9 5 9 6 9 7 9 8นี่คือจับคู่จับชุดที่สองของ ปู่สอนพี่น้อง ได้จับให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย นะครับ รัฐบาลไทยปู่สอนจับคู่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องมากะจัดคัดกะพานได้พี่น้องเด้อบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดได้พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องมาแคปหน้าจอปู่สอนไว้ของงวดวันที่1ธันวาคม2567พี่น้องนะครับรัฐบาลไทยปู่สอนวิ่งบนล่าง0กับ9พี่น้องนะครับจับคู่05 06 07 08 95 96 97 98พี่น้อง นี่คือแนวทางของ ปู่สอนพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพิ่นได้หลายพี่น้องนะครับให้เพิ่นมีกำลังใจ ให้เพิ่นมีใจฮึกเหิมต่อสู้ไปกับพี่กับน้องเห็นพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้หลายเพิ่นดีใจกำลังใจเพิ่นก็มาพี่น้องนะครับเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากปู่สอนไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเด้อแคปหน้าจอแล้วเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันหลายๆพี่น้องกดติดตามมือนี้กะมือ โก้สุดท้ายแล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วเด้อมืออื่นก็ออกรัฐบาลไทยเฮาพี่น้องนะครับเนาะฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ